ครับก็ หลังจากที่พุนกิ่งกันไปเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาทำการ ฉีดพ่น ล้างกิ่งล้างต้นกันนะครับ สิ่งที่ลุงกิจจะใช้ก็ เป็นแนวป้องกันนะครับไม่ได้ มีการระบาดก็จะเป็นการป้องกันซะมากกว่า ก็จะใช้ เป็นยาป้องกันเชื้อรานะครับ เป็นไตรโคเดอร์มา ก็พอนะครับ เพราะว่านี่เป็นการแค่ป้องกัน ไตรโคเดอร์มานี่ก็ใช้ดีนะครับพวก ป้องกันเชื้อรานี่จะเป็นแบบ ราดีครับราธรรมชาติเป็นราเชื้อราดี ที่จะมา กำจัด ราร้ายนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะใช้ดีอยู่ ไม่มีอันตรายกับ คนและสัตว์นะครับ ไตรโคเดอร์มา แล้วก็ จะเป็นคาร์บาริลนะครับ ป้องกัน และ กำจัดพวก แมลงพวกหนอนต่างๆนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็จะเป็น ตัว ป้องกันและ กำจัด พวกเพลี้ยครับ พวกเพลี้ยไฟ ลายแดงอะไรต่างๆเนี่ยเป็น อิมิโดโคพิดนะครับตัวนี้ ก็ลุงกิจก็จะใช้สามตัวนี้นะครับ ผสมกันเลย ไปฉีดพ่น เพื่อที่ จะป้องกันเอาไว้นะครับ หลังจากที่พุนกิ่งกันก็จะ จำเป็นต้องฉีด พวกนี้นะครับเพื่อป้องกันเอาไว้ ในขณะที่ ยอดองุ่นของเราจะแตกมาอีกภายในอีกไม่กี่วันนี้ ก็จะได้ป้องกันไว้ก่อน อัตราส่วนที่จะใช้ก็จะประมาณ ใช้แค่ประมาณ1 ซีซีนะครับ ต่อน้ำ2 ลิตรนะครับกระบอก ฉีดเนี่ย ก็จะใช้ไม่เยอะนะ ตัวนี้ก็ใช้ดีอยู่นะครับ ครับขอเสริมนิดนึงครับสำหรับ ไตรโคเดอร์มานี่ ถ้าจะฉีดจะพ่นแนะนำให้เป็นช่วงเย็นช่วงค่ำจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นเชื้อราชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ถ้าฉีดช่วงเช้า ระยะเวลาที่แดดออกเนี่ยมันก็จะ ค่อนข้างจะระยะเวลาค่อนข้างจะสั้นเมื่อแดดออกเชื้อราตัวนี้มันก็อาจจะตายได้นะครับเมื่อโดนความร้อน แนะนำให้ฉีดช่วงเย็นจะดีกว่านะครับช่วงเย็นๆ ช่วงหัวค่ำ เพราะ จะมีโอกาสที่ทำให้ ราเขามีประสิทธิภาพ ที่ยาวนานขึ้นนะครับ ไป กำจัดพวก รา ตัวร้ายทั้งหลายนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะไปทำการฉีดพ่นกันเลยตอนนี้ก็เย็นแล้ว แดดอ่อนแล้ว ครับก็จะไล่ฉีดกันตั้งแต่โคนต้นกันไปเลยนะครับฉีดทั้งต้นเลย ฉีดให้เปียกเลยครับ ฉีดให้ทั่วทั้งต้นเลยครับ ครับก็ จบ ขั้นตอนการ ฉีดล้างตานะครับ นี่คือการฉีดล้างตาองุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ แล้วเดี๋ยวมารอดูกัน